ถามเพื่อน
บิกินี่
ตอนนี้
เพื่อนโอเคไหม
ชาลีไม่อยู่
ฮะ
แก
กลับบ้านเลย
บิกินี่ ทูพีซเอาไหม
บิกินี่ you know บิกินี่
ทูพีซ
I ลืมบิกินี่ what อะไรอะ
มันคืออะไร
I ลืมอะไรอะบิกินี่
I ลืม I ลืม
อ๋อลืมเลยอ่ะ
ลืมไปแล้วทวนความจ
ลืมไปแล้ว
ลืมไปแล้ว
ว่าบิกินี่คืออะไร
นะชามินลืม
This week this week seven
โอ้ยน้องมันต้องแบบ
you can book
แล้วก็จะเป็นคอนเทนต์แบบสวัสดีวันจันทร์
สวัสดีวันอังคาร
ค่ะ
ชามิน very
กามินน้องกามิน
อ่า
น้องกามินสวัสดีวันอะไรดี
สวัสดีวันศุกร์
เจเปิ้ล
ขอให้มีความสุขใจ
เจเปิ้ลสีชมพูไปแล้วอ่ะ
ขอให้มีความ
เรามีแปดมันก็เกินนะดิ
วันอะไรเนี่ย
5 6 7 8อ่ะบ้านนี้คือสามใบเถานะจ๊ะสามสาว
ของตูเนาะสวัสดีวันพุธโดนทุบแน่
เพื่อนบอกว่าถาม
เพราะว่าตูนเป็นคนหาชื่อ
เพื่อนบอกว่าถามแฟนเขายัง
ไม่ให้เขาไปไม่ให้ไป
ชวนไป
ไม่ได้ยินแน็กไม่อยู่ไงแน็กไม่อยู่เนี่ย
ชาลีไม่ไปค่ะ
ก็ถ้าอยู่เราจะ
ชาลีไม่ได้ยินหรอก
จะเป็นแก๊งสาวสาวสาว
แน็กไม่รู้นะ
เพื่อนๆโอเคไหม เราถามเพื่อนๆดีกว่าโอเคไหม
โอเคไหม อ๋อสวัสดีวันพระ
ครบเลิศเลิศ
ครบครบเดี๋ยวใครวันพระดิ
ป้าเอง
พอถึงวัน
วันพระป้าได้ ป้า รับจบ
พอถึงวันไปทะเลนะ
อุ้ยทุกคนบอกโอเค
เราแบบ ไม่ติดต่อแน็กกามินไม่ได้แบบว่า พอถึงวันไปทะเลเพราะว่าจริงๆชาลีก็ไม่ได้อยู่แถวนี้เลย แต่ว่า วันไปทะเลแบบว่า ทุกคนแบบเฮ้ยใครติดต่อชาลีกามินได้ไหม
นะ เฮ้ยตูนไปตัวสั่นอ่ะ
เปล่า
โดน
เดี๋ยวโดนทุบหลัง
เปล่า
ดูหนาวๆร้อนๆแปลก
ทุกคนบอกว่าโอเค go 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 go
น่ารักน่ารักเนอะน้องกามินนะ
ทำไมดูเราทุกคนกลัวชาลีกันมากเลยเนาะ
เออทำไมอะคะ
กลัวเหรอแตงกลัวเหรอ
ๆเขา
กลัวจนตัวสั่น
กลัวไหม น้องกามินกลัวไหม
กามินกลัวชาลีไหม
กลัวไหม
น่ากลัว
แม่บ้านใจกล้า
น้องอย่าไปหยองนะคะ
อย่าไปยอมอย่าไปยอม เขา
เขาแอบดูเราในไลน์เนี่ย
อ๋อ
ยิ้มยิ้ม ยิ้มมุมขวา ยิ้มอย่างนี้
눈빛을 보았어요.
เห็นสายตา
เจอแน่ เจอแน่
สายตาพิฆาต กูไม่เกี่ยวนะ
ไอตูนเริ่ม
แผนการจะสำเร็จหรือไม่
ครั้งที่แล้วอ่ะเตรียมถุงนี้ไปได้ใส่ไหม
ครั้งที่แล้วตูนเตรียมไป30ชุด
อุ้ยไม่พูดเล่น รอบที่แล้วเตรียมตัวเกิน30
จริงไหมจริงเหรอ
เตรียมไปเยอะจริง
ไม่วันนั้นอะไม่มีเวลาใส่กระเป๋า ก็เลยแบบว่า
โกย
โยนทุกอย่างที่มีใส่กระสอบ แล้วใส่ประมาณ2กระสอบมั้ง
เรามีให้เลือกเยอะมาก
หิ้วไปเลย2กระสอบแล้วบอกว่า
บิกินี่ตูนอ่ะ
เอาไม่เป็นไรเดี๋ยว
저는 지금 비키니 못 입어요. 살쪄서.
อ๋อชาลีก็เอาใส่ตะกร้าไปใช่ไหม
บอกว่า อ้วนขึ้นใส่บิกินี่ไม่ได้
เซ็กซี่กามินเซ็กซี่
ไม่อ้วนพูดไม่ได้ ยังใส่ได้ไม่ได้
เจ๊ปูอะเจ๊ปู
เจ๊ปูนี่จะบอกว่ารูปเจ๊ปูนะอย่างกับ FFM เดี๋ยวเปิดให้ดู
ใช่สวยมาก
วันนั้นเจ๊ปูสวยมากเอาเจ๊ปูเข้า
เดี๋ยวหาเปิดก่อน
วันนั้นก็ชุดสีดำเลยนะใช่ไหม
สวยขนาด
หลายชุดนั่นแหละวันนั้นเจ๊ปูเปลี่ยนไปกี่ชุดสี่ชุด
แค่3-4ชุดเองเบา
근데 여기 두리안 있잖아요.
ตอนนี้มีทุเรียนอยู่ในท้องลูกเลยกินทุเรียนนะเดี๋ยวไปเอาออก
1kg 두리안, 1kg.
ลูกไปเอาออกก่อนทุเรียน
อร่อยมาก
อันนี้두리안,อันนี้망고.
เพื่อนๆดู
อุ้ย
S F M
ไหนเอาลูกใหญ่ด้วยเจ๊เจ๊ป้อมลูกใหญ่ด้วย
เจ๊ปูร่างทองเจ๊ปูร่างทอง เจ๊ปูร่างทองค่ะ
어저께 그 뭐지 아우라
โอเคโอเคโอเค
오늘
เปิดผับหน่อยค่ะจะหลับแล้ว
คนบอกว่า받았거든요. 근데 사진 넘기다가 뽀 언니 나와가지고 깜짝 놀랐어요.
เหมือนเมื่อวานนะคะได้พี่ปูส่งรูปแบบว่าทั้งไฟล์ทั้งหมดที่ถ่ายของออร่าค่ะให้กันแล้วก็มินก็เลื่อนอยู่ดีๆเจอพี่ปูก็ตกใจ
아니 파일 통째로 보냈는데 그 뽀 언니 파일까지 통째로 보내주신 거예요.
เพราะแบบมีไฟล์รูปของพี่ปูอะด้วยทั้งหมดเลย
제 핸드폰에 뽀 언니 파일 전체가 있어요.
มีรูปทั้งหมดของพี่ปูอยู่ในโทรศัพท์
ดาราท่านหนึ่ง
เดี๋ยว
ดาราท่านหนึ่ง
아니, 제 사진인 줄 알고 막 보다가
ตอนแรกนึกว่าเป็นรูปตัวเองค่ะเลื่อนอยู่ดีๆแล้วก็โอ้
근데 하나가 아니라 파일 아 뭐지 계속 나오길래 왜, 나는 언제 나오지 했는데
ไม่ใช่แค่รูปเดียวด้วยนะคะเลื่อนไปกำลังหาว่าตัวเองจะออกมาเมื่อไหร่ไม่มีค่ะเป็นของพี่ปูหมดเลย
CEO mistake, CEO mistake.
อ่า
싸녹.
คนบอกว่าให้เต้นหน่อยเขาบอกว่า
อ่ะเต้นหน่อยค่ะพี่เบิร์ด
ไปเต้น
เมียวหน่อย
ขายของก่อน
อ่ะเบล
นี่ลูกค้าบอกว่า
ไอเนี่ย
ช่วยเต้นหน่อยลูกค้า
ไม่เอาไม่เอาลูกค้าเลยตอนนี้รับก่อนรับก่อน
ขายทุกวัน
เฮ้ย
นี่ที่ขายให้เจ๊ปุ๋ยเหรอตัดสิ
ดูล้อเลียนเสียงผม เฮ้ยหนูเอาขายก่อน
ไอ้บ้านเราอยู่
เฮ้ย
ไม่เอา
โอเค follow 찰리. 아,
ฟังก่อนดีๆไปเพลงก่อนขายของจริงจัง
아, 진짜.
ไหนนี่
กามินาเกนกามินาเกน
아무거나 아무거나 아우 진짜.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แน่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณพูดนะคุณพูดนะคุณพูดนะ
ผมจะบอกให้นะ
아, 먹는 거 말해.
อร่อย
อร่อย
ของก็ดีจริงอันเนี้ย
그거 진짜
ทีนี้พูดตามได้ชัด
안 돼.
มาอันนี้อร่อยจริง
마마 알레지.
ไอ้แต่นี่อร่อยจริงอันนี้อร่อยจริง อันนี้กามินก็ชอบอันนี้อร่อยจริง แต่กะปิอันอื่นกามินไม่ได้ชอบ
찰리의 목소리 진짜 특이하고 따라하고 싶은데 못 따라하겠어.
เสียงพี่แน็กก็คือมีเอกลักษณ์มากเขาอยากทำตามแต่ทำไม่ได้
ไอ้ที่ตามเมื่อกี้ก็ได้อยู่
กระโดด
มาวันนี้อ่ะวันนี้คือเจ๊บอกให้เขาส่งมาเดี๋ยวนี้เลยนะ มันไม่เหลือแล้ว
มันไม่เหลือแล้ว
หมดแล้วเหรอ
อยู่ในห้องไม่เหลือแล้วหมดจริง
ไม่เหลือแล้ว
โอ้ยอลิฟอลิฟใครได้ไปเอาในตู้เย็นห้องไหนวะ
ห้องกระจก
คาเฟ่
มีอยู่
ตู้เย็นห้องคาเฟ่อันนี้เอาที่กุ้งปลาหวานกินอยู่อันเดียว
ส่งมาให้เยอะๆค่ะ เขาชอบมาก
เขารีวิวให้เกือบทุกวันค่ะมาพร้อมมะม่วงเลยนะคะ
ไม่ ไอเนี่ยมันมีคนกินได้จริงว่าอร่อย เนี่ยคุณดูดิ
아, 찰리 저 아니야, 하루에 한 번씩
ตอนแรกอะผมนึกว่ามันเป็นกระเทียมผมเลยไม่กิน แต่ว่าสรุป
แหวกเลยใช่ไหมแหวกหนีเลยใช่ไหม
399ครับ
อืม
3กระปุก399
3กระปุก399ได้สามรสชาติเลย
อันนี้กามินกินจริงๆ นี่ you can you eat
กามินจริงๆอันนี้ชอบ
แต่ว่าอันอื่นกามินไม่ชอบอันที่พวกกะปิแต่ว่าถ้าใครชอบกะปิเนี่ยชอบเลยเพราะโคตรเหม็นเลยกะปิอ่ะ
มันเหมือนอร่อย
ไม่ก็คือมันเข้มข้นมาก
อันนี้อร่อยค่ะ
อันนี้ต้องถามคนที่กินจริง ๆ ว่ามันเป็นไงเดี๋ยวผมแกะกระปุกใหม่ให้ฟัง
นี่
มีอันที่ผมอ่ะเออ
อร่อย
เฮ้ยคือไออันเนี้ยจะบอก
ยอดมันอร่อย
ถ้าใครชอบกะปิอ่ะเกือบแล้วกูเกือบตายแล้วยิ่งกระดูกเรียกไม่ดีอยู่
เราดูกุ้งดิเนี่ยของเจ๊ปูเอามาให้
พี่ซัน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 ขอดูหน่อย คุณดู อันนี้คือแกะใหม่จริง
ทุกคนนึกออกเจ๊ปู
ๆ อุ้ยโอ้โหกระเด็นไปติดจอดูดิ
เฮ้ยจริงกระเด็นติดจอเลย
ดู ผมนึกว่าเชฟเปิ้ลเช็ดหน้าให้ผม
อร่อยอ่ะ
ดูดิ ดูดูดูอ่ะขอ